สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Coin Master กันนะครับ
ไปที่เพจของเราดีกว่าครับ เราจะมีเพจชื่อลาบละมุนด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารของเราเองนะครับ เปิดเพจดิลาบละมุนนะ
นี่ครับ
แต่เราเล่นเกมเราก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เราจะไม่เสียตังค์ซื้อไอเทมอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่เสียตังค์เลยนะครับ เราจะเล่นแบบมีสติมากครับ เพราะเราอีกอย่างหนึ่งเราต้องเรียนหนังสือด้วยครับ เราจะไม่เสียเวลาแล้วก็เสียเงินกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ตอนนี้เราได้หีบสมบัติอะไร การ์ดเหรอครับ เอาดอกไม้ก็ได้ โอเคครับเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้